Presentation นี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา IS ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/11 โรงเรียนหนองหานวิทยา ในหัวข้อ อาชีพยูทูบเบอร์ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความนิยม เนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่หันมาใช้เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ต เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการประกอบอาชีพในช่องทางออนไลน์ และเมื่อเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ทำให้ผู้คนเข้าถึงอาชีพยูทูบเบอร์ได้ง่าย จึงเริ่มมีคนสนใจและหันมาประกอบอาชีพยูทูบเบอร์มากขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาความนิยมในการประกอบอาชีพยูทูบเบอร์ 2. เพื่อศึกษาข้อดีของอาชีพยูทูบเบอร์ 3. เพื่อศึกษาข้อเสียของอาชีพยูทูบเบอร์ 4. เพื่อศึกษาวิธีการรับมือกับปัญหาด้านลบของอาชีพยูทูบเบอร์ และ 5. เพื่อศึกษาความมั่นคงในการประกอบอาชีพยูทูบเบอร์ ขอบเขตการศึกษา ในด้านประชากร จะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนหนองหานวิทยาจำนวน 583 คน ในส่วนของกลุ่มตัวอย่างจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/11 โรงเรียนหนองหานวิทยาจำนวน 20 คน เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาจะเป็นแบบสอบถามเรื่องอาชีพยูทูบเบอร์ โดยมีทั้งหมด 2 ส่วนคือ 1. ข้อมูลทั่วไปคือเพศของนักเรียน 2. สิ่งที่ต้องการจะทราบเกี่ยวกับอาชีพยูทูบเบอร์ ผลการศึกษาค้นคว้า ในข้ออาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่เข้าถึงง่าย ได้ข้อสรุปว่ามากที่สุด อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพเสริมที่ดี ได้ข้อสรุปว่ามาก อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม ได้ข้อสรุปว่ามาก อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ทำได้ทุกเพศทุกวัย ได้ข้อสรุปว่ามาก อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆ คน ได้ข้อสรุปว่ามาก อาชีพยูทูบเบอร์ทำให้เราได้แสดงความสามารถให้ผู้อื่นเห็น ได้ข้อสรุปว่ามากที่สุด อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ต้องเจอกับปัญหามากมาย ได้ข้อสรุปว่ามาก อาชีพยูทูบเบอร์จำเป็นต้องมีวิธีการรับมือกับปัญหาในรูปแบบต่างๆ อย่างเหมาะสม ได้ข้อสรุปว่ามากที่สุด อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพสุจริต ได้ข้อสรุปว่ามากที่สุด และอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่รายได้ไม่คงที่ ได้ข้อสรุปว่ามากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.50 ถึง 5.00 ความหมายคือมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 3.50 ถึง 4.49 ความหมายคือมาก ค่าเฉลี่ย 2.50 ถึง 3.49 ความหมายคือปานกลาง ค่าเฉลี่ย 1.50 ถึง 2.49 ความหมายคือน้อย และค่าเฉลี่ย 1.00 ถึง 1.49 ความหมายคือน้อยที่สุด สรุปและอภิปราย จากตารางได้ข้อสรุปว่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนหนองหานวิทยา ส่วนใหญ่พึงพอใจกับการที่อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ทำได้ง่าย แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับการเริ่มทำเป็นอาชีพหลักในทันที โดยเฉพาะในข้อ อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่เข้าถึงง่าย อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพสุจริต อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่รายได้ไม่คงที่ เป็นหัวข้อที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนหนองหานวิทยาส่วนใหญ่ให้ข้อสรุปไว้ว่ามากที่สุด นอกจากนั้นในข้ออาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพเสริมที่ดี อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ทำได้ทุกเพศทุกวัย อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ต้องเจอกับปัญหามากมาย อาชีพยูทูบเบอร์เป็นอาชีพที่ได้รับความนิยม เป็นข้อที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนหนองหานวิทยา ส่วนใหญ่ให้ข้อสรุปไว้ว่ามาก พวกเราหวังว่า 4 นาทีนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในภายภาคหน้า สวัสดีค่ะ